ฉันน้ำมนต์ บ้องบานจูบหนึ่งโอมนอง จะเริ่มแค่ จะลองจวบนาตั้งแต่สลายเป่า ตึกคะแนโส กา รำพึงอีนาเอ้ยเรา มองสัง มาเพลา จุบต่อตรเปียสัญญา คืนหนึ่ง ม่วงบานตระการย้อยกิ่ง คิดถึง จริงๆอยากอิง นุนตักคนงาม คำรักรักที่ไม่มีไปจากความจำ ฉันไหน ยายเธอไม่จำลืมคนที่เคย รักกัน รักเอ่ยเคยใกล้ ห่างไกลไกล สุดสายตา มันทรมาน ดวงใจ จะเหลือ รำพัน อยู่ไหน ยายเธอลืมฉัน ลืมคนที่เคยรักกัน ลืมวันที่ฉัน สุขใจ เดินดับ ลับลงฉันคงคอยกา คอยหา เพียงเธอ อยากจะ ล้นเอ่อดวงใจ จะร้ายก็ช่าง ไม่ช่างเหลือเศษเด่นใคร ฉันรัก รักเธอกว่าใคร ต้องตายทำไม มีเธอ
ไม่มีใครปลบปลบคนเดียวก็ได้
ตายแล้ว ท่านเป็นใครเนี่ย ท่านมาที่นี่ได้อย่างไร ท่านรู้ไหมว่าที่นี่เป็นเขตห่วงห้าม เป็นอุทยานหลวง ถ้าท่านเข้ามาโดยพลการ ท่านจะโดนกดหัวนะ
สถานที่นี้ ทุกตารางนิ้ว ข้าจะไปที่ไหนก็ย่อมได้ เพราะข้าคือ ขุนผาเมือง
เป็นบุญของข้าน้อยนะ มีตา หามีแววไม่
แต่คิดว่า สายตาของขุนผาเมือง คงจะมองไม่ผิด เจ้าคือสีขอนเทวี ใช่หรือไม่
ใช่เพคะ
บัดนี้บิดาของเจ้า ได้มอบเจ้า ให้กับขุนผาเมืองเป็นผู้ดูแล
เป็นบุญของข้าน้อยนะ ที่ได้ประสบพบเจอพระองค์ท่าน และเป็นบุญ ของชาวไทย ที่มีพระองค์ท่าน ได้ปกครองบ้านเมือง ด้วยความเมตตาแผ่บารมีไพศาล ที่ข้าพเจ้าได้อยู่ใกล้ๆนั้น รู้สึกอบอุ่นหัวใจยิ่งนักเพคะ
คำพูดของเจ้า ทำให้ข้า มีความหวัง เพียงแต่ว่า เจ้าเป็นสาวขแม เจ้ามั่นใจตกลง พร้อมที่จะเปลี่ยนมาเป็นคนไทยอย่างเต็มตัวหรือไม่ ถ้าแม้ว่าเจ้าพร้อมจะมาเป็นคนไทย ข้าขุนผาเมือง ก็จะขอรับเลี้ยงดูแล ให้เจ้ามีความสุขทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ให้เจ้าต้องมีความทุกข์แม้แต่นิดเดียว
ข้าพเจ้าจะเอาความรักของข้า และคนทั้งแผ่นดิน มอบให้พ่ออยู่หัวเพียงผู้เดียวเพคะ
เจ้าคือหญิงไทย ที่อยู่อยู่คู่เคียงกับข้าตลอดไปนับตั้งแต่วันนี้ จอมพระ ปฏิพัทธ์ รักเกิดอุบัติเหตุ หลงเสน่ห์ในยเนตร ช่างงามดุจเพชร น้ำหนึ่ง พลอยเพทายไพฑูรย์ ที่งามสมบูรณ์รูปแบบ มณีนิน ทุกถิ่นแถบ ยังงามแทบ ไม่ถึง ถ้าเจ้า เป็นปานสูงเพียงโดม พี่จะโน้มเหนียวดึง
เทพบัญชา พร้อมควรครับ
จอมเอ๋ย จอมพระ จึงเอ่ยกล่าวมา โทรทัศน์ ดังอ้อยตาลหวานสด อร่อยรส สดซึ้ง อย่าด่วนสรุป อุปมา น้องยังขาดบารมี เอาเพชรหิน นิลมณี คงเทียบที่ ไม่ถึง แม่สาวคแม่ ใจเด็ด น้องขอเป็นเพชร ประดับ น้องเป็นบุพภา ที่อาภัพ ที่อยู่กับ ฝูงผึ้ง น้องขอเป็นบัวใต้ ต้น เพื่อหลบแรงลม พัด ตึง
โอ้จอมรัก อัคราช ฟังแล้วเกิดอรรถรส เหมือนคำประพันธ์ฉันทพจน์ เขียนด้วยบท น้ำผึ้ง พี่ขอเป็น พญาผึ้ง คืนนี้ขอคลึงบุพา
คืนนี้เลยเหรอพี่คะ ปลอดลูกคำธรรมดา พี่อยากมาคว้า จับดึง
เจ้าเป็นโกสุม ในสระ
ไม่ได้นะพี่คะ
เรื่องนี้อย่าปฏิเสธ
น้องอยากให้ดึง คิดเด็ด แต่กลัว จะแอบ
โอ้ดอกเอ๋ยดอกบัว เจ้าไม่ ต้องกลัวระบม
พี่หยุดบีบ กีบที่บน มันเสียอารมณ์กันเป็น
แล้วอุ้มบัวขึ้น มาแบก ขอจูบให้แหลก คาบึง เด้งหน่อยเด้งเลยจ้ะเด้งเอาลุกเด้งทีละ เด้ง โอ้ย ขาเดียว
ครับและ และฉากนี้พบกับพระเอกร่วมสมัยพระ